อีก10%
แจกส่วนลดเหรอ
โกเบโกเบ
ขอด้วยสิ
เพราะเราเป็นดาราเราต้องให้ส่วนลด
ผมไม่ใช่ดารา
นี่
ผมไม่ใช่ดารา
ทุกอย่างมีเนื้อหมูไก่กุ้งปลาหมึก
ยากิโซบะเขาอร่อยมากนี่
ไม่ ไม่แต่เขาบอกย้อนกลับไปกี้ขอส่วนลดด้วย
พอกินอาหารชุดเสร็จปุ๊บ
มีชาให้กินมีผลไม้ให้กิน
ย้อนกลับมาขอส่วนลดก่อน
ขอโค้ดบอยปกรณ์ VIP Friend ได้ไหม
นี่
ฮัลโหลเช็คไปครับ
นี่วันนี้เขาจะช้าหน่อยนะฮะ
เป็นแก๊งนอนน้อย
เอาคุณตีไปค่ะคุณ
สวัสดีครับ สดใสตื่นเต้นละมา
พี่ถามเรื่องออกเลย
อ๋อโอเค
เราจะเป็น ทาส
ใช่ก็เหมือนที่ผมเล่าไปในโซเชียลอะเนาะจริงๆตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุนิดนึง ในกองถ่ายในซีนที่มันต้องแบบมีแอคชั่นอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็เหมือนไม่ได้ เล่าให้แบบสาธารณชนฟังอะไรเท่าไหร่เหมือนทางต้นสังกัดอะไรเขาก็ save เราด้วยแล้วด้วยบวกกับว่าตัวพี่อ๋อมเองเขาก็ไม่ติดใจอะไรเขาก็น่ารักมากๆเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกันได้เขาเล่นบู๊มาเล่นแอคชั่นมาอะไรเงี้ยเขาเข้าใจ ตัวเราเองนั่นแหละตอนนั้นที่ ก็ ทำตัวไม่ถูกไม่เข้าใจแล้วก็รู้สึกแบบลนไปหมดสั่นไปหมด
จะลองเล่าย้อนไปอีกทีนะ
อยากให้โก้ย้อนกลับไปฉากวันนั้นมันเกิดอะไร
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือมันเป็นซีนที่ตอนนั้นถ่ายละครเรื่องราชนาวีที่รัก ใช่เป็นเหมือนเป็นซีรีส์ภารกิจรักที่เป็นทหารสี่
จำได้
เหล่าทัพ
ที่เราทัพ
ใช่ ซึ่งก็โอ้โห ดุเดือดจำได้ว่าน่าจะเป็นละครเรื่องที่ถ่ายทำแล้วมันแบบ มันใช้ energy นะเยอะแบบที่สุดแล้วในแง่ของร่างกายนะเพราะว่ามันต้องบู๊ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดต้องวิ่งหลบระเบิดต้องต่อยต้องเตะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันจะเป็นซีนที่เหมือนกับ จริงๆตัวผมอะก็ แกล้งปลอมตัวเป็นศัตรูซึ่งจริงๆก็เป็นคนดีเป็นรักกันแหละกับพี่อ๋อมเป็นเหมือนเป็นเพื่อนซีกันแต่ว่าต้องสู้กันในฉากนั้น แล้วก็ เหมือน ถ่ายฉากแบบต่อยเขาต่อยโดนหน้าเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ยอมรับตามตรงว่าเราก็ไม่ใช่สายที่มาในแบบ บู๊หรือแอคชั่นเก่งขนาดนั้นนะเนาะ แต่ว่าณตอนนั้นหน้างานมันก็ต้องทำแล้วเราก็ เหมือนแบบเอ้ยลองซ้อมซ้อมซ้อมคิวปุ๊บถ่ายเสร็จเหมือนเขาก็บอกว่า เอ๊ะดูในทางกล้องแล้วมันยังแบบ เหมือนมันไม่โดนเพราะยังไงปกติต่อยเราก็ไม่ต่อยกันจริงอยู่แล้วก็ต่อยหลอกอยู่แล้วใช่ไหมฮะเหมือนตบกันหน้าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าขอใกล้กว่านี้นิดนึงผมก็ลองใหม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เต็ม
ขอใกล้กว่านั้นอีกทีนึง ทีที่สามนี่แหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ จริงๆโอ้
อันนี้คือพี่ขอโทษคือจมูกหรือว่าโหนกแก้ม
จมูก
แล้วเป็นยังไงบ้างครับแล้วพี่ แล้วตอนนั้นเรารู้ว่ามันโดนจริง
ใช่ ก็ โอ้ นึกย้อนกลับไปก็ยังรู้สึกแบบ ตกใจใจหายอยู่นะครับแล้วก็ ตอนนั้นผมก็ มือสั่นเลยทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเขาก็ลงไปแบบ ทรุดลงไปเหมือนกันแล้วก็เลือดอาบเลยมันก็ไม่ได้อยากจะแบบเล่า detail อะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าก็ เนาะ
ก็เลยเป็นความ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกแย่มากก็ไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็พยายามแบบไปขอโทษไปอะไรจริงๆขอโทษตั้งแต่วินาทีแรกตอนนั้นแล้วแหละเขาก็แบบบอกอย่างเดียวว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบบ สุดยอดมากอ่ะเป็น พระเอกในดวงใจของผมอีกคนนึงเพราะว่าเหมือนอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ผมเข้าวงการครั้งแรกเรื่องแรกในชีวิตเรื่องชิงนางตอนนั้นเล่น เป็นทางของโพลิพัสพี่อ๋อมก็เป็นพระเอก เป็นเรื่องแรก ที่ผมเจอเขาแล้วก็เรื่องแรกในชีวิตผมด้วย ก็เลยเหมือนเป็นคนที่ ผม ค่อนข้างแบบ เรียกว่าไงดีอะ อยู่ในใจผมตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากตอนนั้นที่เราได้ไปคุยในห้องที่ไปเยี่ยมอีกวันหนึ่งเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
กลายเป็นว่าตัวพี่เขาเนี่ย แปลกมากเลยกลายเป็นเขาต้องมาปลอบผม
บอกว่าเราเฟลเราดิ่ง
โอ้ กลายเป็นเขามาปลอบผมอ่ะ ให้เหมือนเขามาแบบฮีลใจผมอีกทีนึงใน moment นั้นน่ะซึ่งมัน น่ารักมากนะ
แต่ณวันนั้นเราก็ได้เคลียร์ใจกันได้อะไรกันแล้วขอโทษขอโทษ
ใช่แล้วก็พอเขาเริ่มแบบดีขึ้นเราก็พยายามแบบเข้าไปคุยไปอะไรแล้วก็แบบถามว่าโอเคไหมดีขึ้นไหมแบบขอโทษนะติดใจอะไรไหมโกรธอะไรผมนะเขาแบบ เขาแมนมาก
ยังไงบ้าง
เขาเท่มากเขาใจมาก
แล้วสิ่งที่โก้พูดไปหลายคนก็เหมือนน้ำตาคลอและคิดภาพตามที่เรา
ใช่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงให้ผมแบบรู้สึกดีขึ้นผมก็เลยไปแบบ ไปบอกเขาแบบ เอ้ยผม ขอโทษจริงๆอย่างนี้ผมจะพี่ใช้ให้ผมทำอะไรได้เลยนะพี่แบบอยากจะให้คือเหมือนผมยอมเป็นทาสรับใช้พี่เลยผมพูดคำนั้นจริงๆประโยคนั้นจริงๆ
อันนี้เราพูดกับเขาเลยเหรอ
ผมพูดกับเขาเลย
พูดกับเขาว่ายังไงอ่ะ
พูดต่อหน้า
เขาบอกเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอไม่ต้องเขาบอกอะไร
อ๋อ เรารู้สึกผิดจริงๆนะ
ผิดดิพี่ มัน
แต่ คนที่โดนเขาอาจจะรู้ว่าอุบัติเหตุในกองเขาตั้งใจได้อะไรเงี้ย
คือเราเข้าใจนะสมมุติว่าถ้าเป็นเราโดนรุ่นน้องแบบพลาดอะไรอย่างเงี้ยใส่
มันคืออุบัติเหตุ
เราก็ แต่คนที่ทำมันก็รู้สึกแย่แหละ
หลังจากวันนั้นเราก็สนิทกับอ๋อมมากขึ้น
<laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อย่างวันนั้นอย่างวันที่เราไปร่วมงานเราได้บอกอะไรเขาเป็นครั้งสุดท้าย
ผมก็ได้ไป เพราะผมไปตั้งแต่วันแรกเลยได้มีโอกาสได้รดน้ำด้วยแล้วก็ เหมือนก็แบบ เหมือนไปส่งเขาแหละไปลา เศร้า
รับใช้เนาะ
ยังไม่ได้รับใช้อะไรเขาเลยใช่เพราะว่าหลังจากนั้นน่ะหลังจากเรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกันเพราะว่า หลังจากนั้นก็คือเจอกันแบบเจอกันตามงานต่างๆแต่ไม่ได้แบบถ่ายด้วยกันอยู่ใช้ชีวิตกองถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เศร้าเนอะ
อันนั้นคือโก้เล่นเรื่องเดียวกับใน part ของอ๋อมใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะมันมีสี่เรื่อง
ใช่
อ้ำที่มีอ้ำอธิชาติเรื่องนั้นใช่ไหม้
โอ ไม่ใช่
แม่
คนละเรื่องกันเหรอ
มีเวียมีอ๋อม
มี เวียพอสมิกอ๋อม
เออ
อ่ะโก้พี่เอารูปหนึ่งลูกหนึ่งสอง
สี่ เหล่าทัพ
โอเคจ้า
ทหารเรือทหารบกทหารอากาศตำรวจ
ของผมเป็นทหารเรือตอนนั้นน่ะ
เออใช่ ซีรีส์ของช่องเจ็ด
สัตหีบเลยใช่ไหม
ใช่โอ้ถูกต้องสัตหีบตลอดเวลา
อ่ะโก้กล้องนี้
สติ
อากาศมันร้อนไง
ก่อนจ้ะหนึ่งสองตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค
กล้องนี้ครับหนึ่งสองสามครับ
ยังมีคลิปวิดีโออยู่เลยแต่ไม่เผยแพร่ขออนุญาต
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามฮะโอเคขอบคุณครับ
อ่ะโก้พี่ขอตรงนี้ อ่ะ เอาตรงกลางเข้าก่อนโก้ตรงกลางเข้าก่อน
ใครอยาก ได้คลิปผมจะเปิดให้ดูแต่ห้ามเผยแพร่
ที่ตอนแตกอะนะ
ไปถ่ายไว้ในมือถือเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนตอนนั้นคนที่
สรุปมันหักหรือว่ามัน
หักแตกเบี้ยวหรืออะไร
น่าจะ
หักไปเลยแบบ
หักเลยเหรอ
ไปเลยอ่ะเลือด แบบ
นึกว่าโดนเลือดกำเดา
แสดงว่าแบบ เต็มที่เลย
ก็เขาให้เล่นจริงนะ
ใช่เพราะว่ามันหลายรอบแล้วแล้วมันดึกแล้วแล้ว
มันกะแล้วมันเริ่ม
ทุกคนก็แบบเออเอาให้มันจบจบมันแบบมันต้องดูสมจริงไงมันต้องแรง
ล้า
มันต้องใกล้
เราต้อง continue
ไม่หมายถึงว่าจังหวะกะระยะให้เฉียวๆก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะเราถ่ายหรือยังคะ
ก็สอง take แรกอ่ะ
ถ่ายเรียบร้อยใช่ไหมอาโก้
สอง take แรกอะกะให้เฉียว
ไหนลองนี้ไป
ลองหน่อยที่อยากเห็น
เอาพี่